ถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมและ
บรมนาถบพิตรองค์นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อดินที่เคยเป็นแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตกักเก็บน้ำ
พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานประชาชนระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ที่ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์และร่วมแรงร่วมใจสืบสานรัก
หวนผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีมีความ
ของลูกหลาน ภายใต้แนวคิดดินที่สมบูรณ์ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานวันดินโลกบุรีในวันนี้ การที่พวกเราทั้งหลาย ประการแรกเพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติในศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
หนึ่ง ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ซึ่งเป็นรางวัลในโครงการบริหารจัดการเชิงรุกแก่เกษตรกร ซึ่งท่านเป็นหมอดินอาสา แล้วก็ขอเสียงตบมือมนุษยธรรมของ ของโลกนะครับ
วันดินโลกของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่ก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนใหญ่ๆเฉลิมพระเกียรตินะคะที่
ปลูกกับผักครับผม